สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ ADDMOSS Channel ครับ และคลิปนี้ครับ เราจะพาทุกคนครับ เข้ามาดูกับรถไทรทัน 4 ประตูคันนี้ครับ ว่ามีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับที่เราทำให้ลูกค้านะครับ คือจ่ายครบจบที่เดียวเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับรีวิวของตกแต่งนะครับของรถไทรทันคันนี้ครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ ในคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับ เดี๋ยวตามเข้ามาดูเลยครับว่าคันนี้ครับมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับที่โดดเด่นเลยนะครับสำหรับตัวคันนี้ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับของ ssporty นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นสเกิร์ต ssporty นะครับที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับของกลุ่มลูกค้านะครับ ที่นิยมไทรทันนะครับ ตัวเตี้ยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างว่าตัว ssporty เนี่ยจัดมาแบบไหนนะครับ ตัวรถคันนี้ครับเป็นรถสีขาวอยู่แล้วเนาะก็ตัว ssporty นะครับก็จะเป็นสีดำตัดขาวนะครับ แล้วก็มีคาดแดงให้ด้วยนะครับ รับเข้ากับกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ที่จะเป็นกระจังหน้าสีดำแดงนะครับ แล้วที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ เป็นสติกเกอร์นะครับ wrap นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ เป็นลาย Kevlar นะครับ ซึ่ง เวลาที่ตกแต่งออกมาเนี่ยนะครับทำให้รถดู เป็นแนวรถซิ่งนะครับสำหรับหลาย ๆ คนที่ชอบรถสไตล์นี้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า 4 ประตูคันนี้ครับเป็นที่นิยมนะครับสำหรับลูกค้าอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับผม 128 แรงม้านะครับ ก็ เกียร์ manual นะครับ 6 speed นั่นเองนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ จะขับแบบใช้ชีวิตประจำวันก็ได้ หรือว่าจะไว้ใช้ในแนว บรรทุกของก็ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาไทรทัน 4 ประตูตัวเตี้ยอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ ว่าด้านข้างคันนี้ครับ เรามีการใส่ล้อแม็กเข้าไปนะครับล้อแม็กตัวนี้จะเป็นแบบใบพัดนะครับ6ก้านนะครับ ขออภัยครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยหมุดสีม่วงนะครับ พร้อมครอบคาลิเปอร์สีม่วงเช่นเดียวกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สวยงามนะครับ ตัวแม็กนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ด้านข้างลายแม็กเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนด้านข้างตัวรถตัวนี้ครับ ก็ ด้านลูกค้าเนี่ยนะครับ request มานะครับ อยากได้สติกเกอร์ตกแต่งแบบนี้นะครับ เราก็จัดให้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ชอบลายสติกเกอร์ข้างตัวรถนะครับ ตัวนี้นะพิเศษเลยสำหรับใครนะครับที่กำลังดู YouTube คลิปนี้อยู่นะครับ เราแถมฟรีนะครับ ตัวสติกเกอร์ข้างรถนะครับ ลูกค้าสามารถออกแบบได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ อย่างถ้าเป็นตัวไทรทันตอนเดียว 4 wheel เนี่ย เราสามารถติดเป็นลายโคลนนะครับ หรือว่าชื่อของลูกค้าเองก็ได้นะครับ หรือข้างตัวรถได้นะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้นะครับ ตรงเสากลางเนี่ยก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับ ติดให้ด้วยนะครับ เป็นลาย Kevlar เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ สวยงามนะครับ เพราะว่าตัวลายเดิมเนี่ยจะเป็นสีเทาสีดำด้านอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของหลังคารถนะครับ ก็จะมีตัวครอบนะครับของตัวเสาอากาศให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นชุดแต่ง ssporty เช่นเดียวกันนะครับ ด้านมือเปิดประตูครับ ตัวนี้ก็จะมีครอบนะครับ มือเปิดสีดำนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับทำให้การเปิดประตูเนี่ยรถไม่เป็นรอยนะครับ ถัดมาครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่าด้านหลังตัวนี้มีอะไรตกแต่งพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวท้ายกระบะนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ ssporty เข้ามาให้นะครับ ที่ด้านหลังกระบะแบบนี้เลย แล้วก็ด้านบนตัวนี้จะเป็น roll bar นะครับ ส่วนตัวหัวกระบะนะครับ จะมี ตกแต่งด้วยสปอยเลอร์สีดำนะครับ สวยงามนะครับคันนี้ แน่นอนว่าครับที่ทุกคนกำลังดูอยู่เนี่ย ลูกค้าเน้นไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ต้องการรถที่มีความโดดเด่นและก็แตกต่างนะครับ จาก คนอื่นๆนะครับ บนท้องถนนนะครับ เราก็จัดแบบนี้ให้ได้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวไทรทัน4ประตูเนี่ยจะไม่มี กันชนท้ายมาให้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสเกิร์ต ssporty นะครับ เดี๋ยวลองซูมกล้องเข้ามาใกล้นะครับ ก็จะมีตัวสเกิร์ตนะครับท้ายนะครับปิดให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทำให้สเกิร์ตทั้งคันเนี่ยมันดูเข้ากันนะครับกับตัวรถมากๆเลยนะครับ ตกแต่งด้วยสเกิร์ตสีขาวนะครับ สลับดำแล้วก็คาดแดงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าเท่านี้ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในด้วยนะครับ นอกจาก ภายนอกสวยแล้วเนี่ยภายในนะครับ เราก็ตกแต่งนะครับ เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ เวลา เดินทางบนท้องถนนนะครับ ในช่วงรถติดๆของลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูด้านในกันเลยครับ นะครับ สำหรับภายในรถนะครับไทรทันนะครับ4ประตูตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้เราติดตั้งจอ Android ให้กับลูกค้านะครับ ทดแทน จอวิทยุ 2 ดินเดิมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะสามารถเชื่อมต่อนะครับกับมือถืออินเทอร์เน็ตนะครับ Google Map นะครับ YouTube หรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ตต่างๆได้เลยนะครับ ใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวไททันนะครับ ตัวเตี้ยของเราเช่นเดียวกัน ทีนี้ครับ พอเราแวะไปดูด้านหน้าแล้วนะครับ เราอยากจะพาให้ลูกค้านะครับมาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ ตัวเบาะนะครับ พื้นที่ legroom เนี่ยมีใช้งานที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเดินทางระยะไกลจะเมื่อยล้านะครับ เพราะว่าไททันคันนี้ครับ ตัวเบาะหลังได้ถูกออกแบบนะครับ ให้เข้ากับสรีระนะครับของผู้โดยสารได้เป็นอย่างดีนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเดินทางไกลแค่ไหนครับ หายห่วง 100%นะครับ เรื่องความเมื่อยล้านะครับ ตัวนี้นั่งสบายแน่นอน โอเคครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปรับชมโปรโมชั่นท้ายคลิปกันเช่นเคย เดี๋ยวไปกันที่หน้าเป็นไงกันบ้างครับสำหรับนะครับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับของตัวไททันนะครับ4ประตูตัวเตี้ยในวันนี้ที่เรานำมาให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ต้องบอกว่า 4 ประตูตัวนี้เนี่ยได้รับความนิยมนะครับสำหรับลูกค้ามากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่า Facebook นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับไททันแต่งเต็มแบบนี้นะฮะมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับมิตซูออโต้เฮาส์นะครับทุกท่านนะครับอย่าลืม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับว่าของใครเนี่ยมีตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่ลิงก์ Facebook นะครับมาแชร์รูปภาพนะครับของลูกค้านะครับที่ออกรถไปแล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ และ ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากลูกค้าเช่นเคยครับ แต่งเต็มแบบนี้เลยครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ ฝากระโปรงเรา wrap สติกเกอร์นะครับให้แล้วก็มีสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถนะครับ มีล้อแม็กให้นะครับ มีจอ Android ให้นะครับ โปรโมชั่นตัวนี้ดาวน์เพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าฟังไม่ผิดแน่ๆนะครับ ดาวน์ 39,000 บาทนะครับ สามารถออกรถได้เลยนะครับ ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพียงแค่ทักมาหาเรานะครับ เบอร์โทรผมก็อยู่ที่ด้านล่างนะครับของ ด้านล่างคลิปอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าก็กดโทรเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะกดลิงก์นะครับที่ใต้คลิปนะครับเป็น ID Line นะครับ หรือว่า ลิงก์เข้าไปที่ช่องทาง Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ เราจะมารีวิวรถรุ่นไหนนะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ